สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Tarot Oh Yes นะครับ วันนี้ผมหนึ่งกฤษณะก็จะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่มีคนมา inbox หรือไม่ก็ไลน์มาถามกันบ่อยๆนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราจับได้ไพ่ที่แบบว่ามี มีความเป็นเรื่องราวที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาถามเนี่ย เขาควรจะตอบ อิงไปในทิศทางไหนนะครับอ่านะครับ น่าสนใจนะครับคำถามนี้ คือผมพบว่าจะมีหลายคนนะครับที่งงกับว่าไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาถามเนี่ย อย่างเช่นธีมของภาพเนี่ย เนื้อหาของภาพเนี่ยไม่ตรงกับ หัวข้อที่เขาถามเนี่ย เขาควรจะตอบตามไพ่ที่เปิดออกมาหรือว่า ควรจะ อ้างอิงกับคำถามที่เขาถามนะครับเออน่าสนใจนะครับคำถามนี้ สำหรับผมแล้วในความเห็นของผมนะครับ แล้วก็ ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมอิงจาก คำถามนะครับฟังดีๆนะครับ อิงจากคำถามที่เราถามอยู่นะครับ ไม่ได้อิงจากไพ่นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราอิงกับคำถามเนี่ย เราจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนได้กว้างกว่าการที่เรามองดูภาพอย่างเดียวนะ <coughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่า การที่เราถามคำถามอะไรเนี่ย เราควรจะโฟกัสกับคำถามนั้น แล้วก็ มาดูไพ่ประกอบว่าเรารู้สึกอะไรกับไพ่ที่มันลิงก์กับคำถามที่มันตรงกับคำถามที่เราถามอยู่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เข้ามาถามผมว่าเนี่ย กำลังคบกับ ไม่ใช่คบสิกำลังคุยกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่นะอ่า คือคุยคุยกันนะ แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันอย่างเป็นกิจจลักษณะนะอ่า ทีนี้เธอก็มีความกังวลว่าทำไมผู้ชายเนี่ย ไม่ขอเธอเป็นแฟนสักทีนะครับ แล้วก็จับไพ่มาหนึ่งใบนะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมานะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นไพ่ชุดแสงสุขนะครับ เป็นไพ่คนที่กำลังยื่นเงินเข้ามานะครับ คือช่วงแรกผมงงนะ ที่ผมจับไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไม่งงว่าเงินเกี่ยวอะไรกัน คือผู้ชายคนนี้จะปอกลอกเธอหรือเปล่า จะหลอกเอาเงินเธอไหม ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเราตั้งคำถามว่า เพราะอะไรผู้ชายคนนี้ถึงถึงยัง ไม่ได้ตกลงคบหาเธออย่างเป็นจริงจังเป็นแฟนกันนะครับ ประเด็นนี้ก็คือ ผมมองว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่น่าจะใช่คำตอบนะครับ คือธีมของภาพเนี่ย มันไม่ได้ตรงกับเรื่องความรักใช่ปะ แต่อย่าลืมนะครับว่า เราต้องโฟกัสที่คำถาม ผมก็เลยตั้งสติใหม่ขึ้นมา แล้วก็โฟกัสที่คำถามว่า เพราะอะไรผู้ชายคนนี้จึงยังไม่ตัดสินใจคบหาผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนกันนะครับ อ่า ผมก็เลยมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้สึกกับจุดจุดหนึ่งของภาพนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้คำตอบหรือยังนะครับ ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงยังไม่ตัดสินใจคบกับผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนกันสักทีนะครับ อ่า นะครับ สังเกตไหมครับว่าที่เนี่ยตรงมือเนี่ยครับ มือยื่นมาแค่บาง แค่บางส่วนของร่างกายนะครับ ยื่นเอาเงินมาให้นะครับ บางส่วนของร่างกายเนี่ยก็คือ ส่วนที่เรามองไม่เห็นก็คือร่างกายของเขาเนี่ยข้างในภาพเนี่ยมีการปกปิดอยู่นะครับ คือในภาพเนี่ยเปิดเผยแค่มือออกมา แต่ว่าร่างกายส่วนอื่นๆเนี่ยมีการปิดบังอยู่ ผมก็เลยทายว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณอยู่ครับ เขายังไม่ชัดเจน เขาก็เลยไม่ชัดเจนว่าจะคบกับคุณเป็นแฟนนะครับ ตรงนี้ก็ให้ระวังไว้เวลาคุยกันก็ขอให้อ่าดูดูกันไปก่อนแล้วกันนะว่าเผื่อมีอะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเราจะได้ออกมาไหวตัวทันแล้วก็ไม่ผิดหวังกับความรักครั้งนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็เชื่อไหมครับว่าประมาณไม่เกินสัปดาห์ต่อมาผมก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้เขาคุยกับผู้หญิงนะครับสองคน ก็เลยเป็นที่มาว่าเพราะอะไรเขาจึงไม่ตัดสินใจคบกับผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนกันจริงๆจังๆนะเห็นไหมครับ อ่า มีการปิดบังอะไรกันอยู่นั่นแหละนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้าเราโฟกัสที่คำถามเนี่ยเราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องชัดเจนแล้วก็แม่นยำนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับวันนี้หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าเป็นมืออาชีพแล้วในการอ่านไพ่เนี่ยนะครับ โอกาสต่อไปถ้ามีอะไรดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่แล้วก็ทำนายไพ่ผมก็จะเอามานำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ